สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้มาไหนๆก็มีตัวละครฉินหลิวหลางเพิ่มขึ้นมาแล้วนะคะมี airtime ค่อนข้างเยอะทีเดียวในซีซั่นที่ 2 ของงามบุปผาสกุณาค่ะก็ต้องบอกเลยนะคะว่านักแสดงนะคะท่านนี้ก็คือน้องกู้จื่อเฉิงนั่นเองค่ะกู้จื่อเฉิงนั้นก็เป็นดาวรุ่งอีกคนหนึ่งนะคะของค่าย <laughs> ซึ่งก็จะได้รับการผลักดันนะคะต่อไปในอนาคตเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนะคะ airtime ก็เลยเยอะนิดนึงแล้วก็ให้เป็น airtime ที่เป็นตัวละครฉินหลิวหลางซึ่งมีความรักนะคะหลงรักเพื่อนของพี่สาวนั่นเองค่ะก็คือนางเอกของเราเหอเว่ยฝังซึ่งรับบทโดยคุณหยางจือนั่นเองนะคะเขาเป็นในลักษณะที่แบบชาวเน็ตจีนก็จะเรียกว่าเป็นตัวละครแนวหมาน้อยนะคะ <laughs> หมาน้อยที่ชั่วร้ายแล้วก็เจ้าเล่ห์นั่นเองค่ะอยากจะได้เพื่อนพี่สาวนะคะแต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรเลวร้ายมากนะคะนอกจากทำอะไรที่มันเป็นพฤติกรรมน่ารำคาญนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองคือพยายามจะสร้างความเข้าใจผิดให้กับเจียงซางหยางแล้วก็เหอเว่ยฟังนางเอกของพวกเราค่ะที่จีนนะคะมีคนพูดถึงเขาเยอะเช่นเดียวกันเพราะว่าเขามีกลิ่นอายของความแบบของนักเรียนมัธยมเนาะแล้วก็เด็กๆเด็กผู้ชายที่ทำให้ผู้คนรักเขาแล้วก็มีความรู้สึกรำคาญบางคนก็รู้สึก แบบฉินหลิวหลางนี่ช่างน่ารำคาญเกินไปแล้วนะคะอย่างหัวข้อที่แบบเป็นที่พูดถึงก็คือถูกฉินหลิวหลางนั้นโกรธจนตายก็คือในฉากที่เขาเห็นเจียงซางหยางกับทางนางเอกของพวกเรากอดกันหรือแสดงความรักกันอะไรประมาณนี้เขาก็จะมีความฟึดฟัดฟึดฟัดอยู่นั่นเองค่ะก็ขึ้นรายการค้นหายอดนิยมมากขึ้นเช่นเดียวกันนะคะสำหรับกู้จื่อเฉิงนั่นเองในบทนี้ค่ะทีนี้นะคะเราไปดูบ้างว่าความคิดเห็นที่มีต่อตัวละครฉินหลิวหลางของชาวเน็ตจีนเป็นอย่างไรบ้างนะคะก็แน่นอนหลายๆท่านถึงกับอารมณ์เสียนะคะระบายความเครียดแค้นต่อนักแสดงเลยนะคะเพราะว่าเขาชอบทำให้นางเอกกับพระเอกนั้นนะคะเข้าใจกันผิดนั่นเองค่ะแล้วก็เรียกได้ว่ามีความหยอกล้อนะคะขบขันบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียนะคะประมาณว่ารอให้โตก่อนเดี๋ยวอยู่ก็มีนางเอกนะคะเป็นของตัวเองอะไรประมาณนี้จากนั้นนะคะก็มีการแนะนำเนาะเหล่าคอมเมนต์ต่างๆก็บอกว่าอย่าโกรธกันเลยอย่าโกรธเขามากเลยอันนี้มันเป็นแค่ละครเท่านั้นนะคะแล้วก็พวกเขานั้นสามารถได้เจอกันก็คือตัวละครฉินหลิวหลางกับนางเอกเหอเว่ยฟังนั้นได้พบกันแล้วก็ได้อยู่ด้วยกันก็เพราะว่าโชคชะตานั่นเองค่ะก็เป็นผลบุญของทางพี่สาวซึ่งเสียชีวิตไปแล้วนะคะซึ่งก็เป็นผู้ที่ร่วมมือกันกับนางเอกก่อตั้งกิจการมาเป็นแบบ2คนแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะจากนั้นก็ด้วยความที่ตัดสินใจผิดเนาะกลับไปคืนดีกับหลัวเก่าซึ่งมีความโหดเหี้ยมนั่นเองจากนั้นก็ลาโลกไปโดยการหลังจากที่ฆ่าสามีเก่าแล้วก็ฆ่าตัวเองเสียชีวิตนั่นเองนะคะแล้วจากนั้นพอฉินหลิวหลางโตขึ้นนะคะก็ได้ออกมาจากบ้านที่บ้านนอกที่ชนบทแล้วก็มาพึ่งพิงนางเอกของพวกเรานางเอกของพวกเราด้วยความที่คิดถึงเพื่อนที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะก็เลยให้ ที่พักอาศัยรวมทั้งให้งานให้การกับทางด้านฉินหลิวหลางนั้นอยู่ไปด้วยกันนี่เองนะคะก็อยู่กันแบบพี่ๆน้องๆอยู่กันแบบลูกน้องเจ้านายไปเรื่อยๆค่ะซึ่งจริงๆแล้วเดี๋ยวพอเขาตัดในเรื่องปมที่แบบ แบบรักนางเอกได้แล้วเนี่ยเขาก็จะเป็นตัวละครที่น่ารักมากแล้วก็เป็นมือขวาของนางเอกได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าตัวละครตัวนี้เขาก็มีความจงรักภักดีกับเหอเว่ยฟังอยู่แล้วนั่นเองค่ะแต่ตอนนี้นะคะก็พ้นครึ่งเรื่องมาแล้วนะคะพ้น12ตอนมาแล้วเพราะว่าในซีซั่นที่2มีเพียง24ตอนเท่านั้นก็ต้องบอกว่าฉินหลิวหลางยังเป็นบทที่น่ารำคาญมากเลยนะคะรำคาญมากกว่าหลิวซางซึ่งเป็นอดีตสามีของนางเอกเสียอีกนะคะคุณเว่ยเจ๋อหมิงก็ยังคงเล่นในบทหลิวซางอยู่นะคะอดีตสามีนะคะอย่างหลิวซางเป็นคนเลวอย่างโจ่งแจ้งค่ะเขานั้นพยายามทำลายความสัมพันธ์ระหว่างเหอเว่ยฟังแล้วก็เจียงซางหยางอย่างเปิดเผยนะคะในขณะที่ฉินหลิวหลางนะคะเจ้าหมาน้อยตัวนี้ฉลาดแกมโกงกว่าค่ะเขาเชื่อฟังเหมือนสุนัขน่ารักน่ารักต่อหน้านางเอกเหอเว่ยฟังของพวกเรานะคะเพื่อให้ได้รับความเห็นอกเห็นใจแล้วก็ความเอ็นดูค่ะแต่ในใจลึกๆเขาเป็นคนชั่วร้ายนะคะถึงกับพยายามทำลายไอ้ปิ่นหยกโดยตั้งใจค่ะทำให้เจียงซางหยางนั้นเข้าใจผิดนะคะว่านี่คือสัญญาณที่ว่ามู่ตันนั้นไม่ต้องการจะต่อความสัมพันธ์กับเขานะคะเพราะว่าแบบคนจีนเขาก็เชื่อเนาะเรื่องราวของหักของอะไรที่ให้กันอะไรเงี้ยมันไม่ดีไงมันเป็นความหมายที่ไม่ดีเจียงซางหยางก็เข้าใจว่ามู่ตันนางเอกของพวกเราต้องการจะแตกหักแยกทางกับเขานั่นเองค่ะก็เลยทำให้เจียงซางหยางนั้นนะคะก็เชื่ออยู่ในใจว่ามู่ตันนั้นแบบโอ้จะไปจากเขานั่นเองนะคะทีนี้พวกเราก็ได้ชมแล้วเนาะมู่ตันกล้าที่จะเชื่อในความรักอีกครั้งนะคะนางเอกของพวกเรากล้าก่อนอีกแล้วนะคะทำให้นางเอกไปสารภาพก่อนนั่นเองค่ะในที่สุดหลังจากผ่านความยากลำบากแล้วก็ก้าวไปสู่ขั้นตอนสำคัญสำคัญนะคะแต่ว่าและแล้วก็ยังถูกฉินหลิวหลางทำลายอยู่ก็ทำให้คนดูก็รู้สึกบอกแล้วนะคะมีความโกรธมากแล้วก็รำคาญด้วย <laughs> ทำอะไรวะอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยคือข้อเสียเปรียบของการที่เป็นซีซั่นที่2ก็คือว่ามันจะต้องมีเนื้อหาที่เพิ่มขึ้นแล้วมันก็มาเพิ่มในจุดที่เป็นดราม่าอะไรตลาดแบบนี้ให้พวกเราดูนะคะในตอนนี้ก็ตัวละครฉินหลิวหลางก็กลายเป็นตัวละครที่มีความเห็นแก่ตัวแล้วก็ยังไม่สามารถจะยอมรับได้หากมู่ตันนั้นนะคะ มีแบบคนรักของนางอย่างแท้จริงอะไรเงี้ยคือฉินหลิวหลางมีความหึงมีความอิจฉาอยู่นั่นเองนะคะอิจฉาผู้ชายที่อยู่ใกล้ๆมู่ตันทั้งหมดเลยนั่นเองค่ะก็ถือได้ว่าตระกูลฉินทั้งคู่เนาะฉินผู้หญิงที่เสียชีวิตไปแล้วกับฉินหลิวหลางนี่โอ้โหแต่แล้วตรรกะความคิดแย่หน่อยเนาะทีนี้ผู้ชมบางคนก็ถึงกับเยาะเย้ยว่าเนี่ยไม้ไผ่ที่ไม่ดีก็สามารถจะผลิตหน่อไม้ที่ดีได้นะแต่ว่ายีนทางพันธุกรรมก็ได้กำหนดทุกอย่างเอาไว้แล้วนั่นเองนะคะก็คือด่าไปถึงตระกูลเลยค่ะตระกูลฉิน เอาละค่ะ แต่ว่าคำกล่าวนี้อาจจะไม่ยุติธรรมนะคะกับฉินเฉิงวี่ก็ได้ เพราะว่านะคะฉินเฉิงวี่ที่เสียชีวิตไปแล้วนั้นไม่ใช่คนเลวเลยนะคะ นางเป็นคนดี ดีจนซื่อแล้วก็ใช้คำว่าโง่อะดีจนซื่อแล้วก็โง่เลยนะคะ แต่ว่าเพียงแต่ติดอยู่กับความรู้สึกด้อยค่าตัวเองอย่างลึกซึ้ง แล้วก็รู้สึกอยู่เสมอว่านางไม่คู่ควรกับการมีชีวิตที่ดี จุดนี้เป็นจุดที่เรียกได้ว่าไข้ใจโดยเฉพาะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เรียกได้ว่าพี่น้องทั้งสองคนนี้เป็นอะไรที่สิ่งที่เหมือนกันคือเขามาจากครอบครัวที่ยากจน แล้วก็เป็นครอบครัวที่ขาดความรักมาตั้งแต่เด็กเลยนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องยากที่พวกเขาจะได้พบกับใครสักคนหนึ่งที่ดีกับพวกเขาจริงๆ แล้วก็ปรารถนาที่จะให้พวกเขาได้ดีโดยที่ไม่ได้แบบหวังผลตอบแทนอะไรเลย ซึ่งณจุดนี้อาจจะเป็นการยากที่พวกเขานั้นจะเข้าใจนั่นเองค่ะเพื่อนๆ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ การที่ดำรงอยู่ของฉินหลิวหลางในเรื่องนี้ก็ไม่ใช่ว่าไร้ความหมายนะคะ เพราะว่าตัวเขาเองมันก็จะได้รับบทเรียนหลายอย่าง ซึ่งแน่นอนทั้งนางเอกแล้วก็เจียงซางหยางจะต้อง สั่งสอนเขา เขาจะต้องได้รับบทเรียนอย่างแน่นอน ดีกว่าการที่จะแบบรีบส่งเขากลับบ้านไปแต่เนิ่นๆนะคะ ไม่อย่างนั้นแล้วก็แบบ ยังไงดีล่ะ ก็ไม่ได้เห็นอุปสรรคอีกอุปสรรคหนึ่ง แล้วก็ไม่ได้เห็นถึงการทำความเข้าใจถึงชีวิตนะคะ แล้วก็การยอมรับได้ ซึ่งสำหรับตัวละครฉินหลิวหลาง แอดวานก็ยังคงคิดว่าเขาอาจจะสามารถนะคะ ในท้ายที่สุดแล้วเขาคงจะปรับตัวแล้วก็ปล่อยวางได้ เพราะว่าจริงๆแล้วก็มีตัวละครหญิงอีกหลายๆตัวละครในงามบุปผาสกุณาเลยที่ตอนนี้ยังไม่มีคู่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าฉินหลิวหลางจะแบบเปลี่ยนจากคนเจ้าเล่ห์แกมโกง เจ้าหมาน้อย เจ้าเล่ห์เจ้าเล่ห์มาเป็นหมาน้อยน่ารักน่ารักนะคะ ของแบบหญิงสาวคนใดคนหนึ่งในเรื่องนี้ก็ถือได้ว่าน่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ แล้วก็ความน่ารักอีกอย่างหนึ่งก็คือนะคะ พี่เขยก็คือเจียงซางหยางของพวกเรามองออกนะคะ มองป๊าดเดียวก็มองออกว่าไอ้เจ้าฉินหลิวหลางนี่คิดไม่ซื่อกับเมียเขาแน่ๆเลย <laughs> ต้องมีความชอบมีความรักให้กับเหอเว่ยฟังแน่ๆ เพราะฉะนั้นเจียงซางหยางก็พยายามนะคะ กันออกไปแล้วก็มีฉากกันกงกันแกล้งฉินหลิวหลางเช่นเดียวกันก็ถือได้ว่าเป็นฉากที่น่ารักน่ารักนั่นเองค่ะ เอาล่ะค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะที่เมืองไทยนะคะ ที่ได้ดูบทบาทของฉินหลิวหลางจากนะตัวละครนะคะ นักแสดงกู้จื่อเฉิงเนี่ยเพื่อนๆคิดว่าเขาแสดงเป็นอย่างไรบ้างทำให้เพื่อนๆอินรำคาญเขาได้หรือเปล่านะคะ แล้วก็เคยเห็นเขาในเรื่องไรมาบ้างก็สามารถจะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ต่อไปเขาต้องเป็นพระเอกอีกคนหนึ่งแน่ๆเลยค่ะเพื่อนๆรู้จักเขาไว้ก็ดีนะคะ <laughs> เอาล่ะค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ